สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเอ่อ Pick a Card จากช่อง Jetaime Tarot นะคะ ในหัวข้อความรักของคนโสดในเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนโสดคะในเดือนหน้านี้นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความรักของพวกคุณมีแนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะคะ ย้ำเหมือนเดิมว่าคลิปแบบนี้ก็เป็น general reading เหมือนกันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันแล้วมีความสุขออกไปนะคะ เป็นการเล่นเพื่อจะเป็นไกด์ไลน์อย่างหนึ่ง หรือว่าเพื่อที่จะเข้ามาเลือกแล้วฟังเอาไว้เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้เหมือนเดิมนะ มีไพ่อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ เดี๋ยวจะวาง ลูกเต๋าให้นะคะ นี่คือกองที่หนึ่งนะ นี่คือกองที่สองค่ะ กองที่สามนะ และนี่คือกองที่สี่ค่ะ โอเค ทีนี้นะคะอะอย่างที่บอกทุกครั้งเลยว่าเวลาเล่น Pick a Card ในช่องของแอนเนี่ยนะคะ ไม่ต้องใช้ความคิดค่ะ ให้ใช้ความรู้สึก ให้คุณตั้งคำถามในใจ อยากจะรู้ว่าความรักของเราในเดือนหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วให้คุณเลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจคุณที่สุด ว่าไพ่กองไหนที่คุณรู้สึกชอบนะคะ อยากจะเลือกก็ให้เลือกได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ทีนี้เดี๋ยวแอนให้เวลาเลือกสามวินะคะ โอเค อย่างที่บอกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ให้เลือกนาน เดี๋ยวแอนขอเก็บไพ่ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะที่ไพ่กองที่หนึ่ง กองนี้นะคะ โอเค ทีนี้ขอดูหน่อยสิ ความรักของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ คนโสดกองที่หนึ่งค่ะ ขอดูหน่อยว่า อ๋อ ขออภัยค่ะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ หรือในเดือนหน้านี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าความรักของพวกคุณน่ะ จะเป็นยังไงบ้างในเดือนหน้านี้คะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง อย่าลืมนะว่าก็ยังเป็น general reading อยู่ดีนะคะ และ มีหลายคนบอกว่าคุณแอนพูดสั้นจังเลยนะ เราก็พยายามพูดให้มันกระชับนะคะ เอาแต่เนื้อไปเลยนะ ทุกคนจะได้แบบ ฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายๆแบบนั้นนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าสั้นไปขออภัยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนโสดกองที่หนึ่ง ความรักของคุณในเดือนหน้าค่ะ คิงเหรียญ เด็กถือเหรียญ เด็กถือไม้ The Empress The Star The Tower แอนว่ามันจะมีความรัก มี มี เอ่อ ยังไม่เชิงความรัก แต่ว่าจะมีคนเข้ามานะในเดือนหน้านะคะ แต่ว่าแอนดูแล้วเนี่ย คนคนนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในลักษณะที่ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ หรือครอบครัวคุณ หรือคนรอบตัวคุณ หรือว่าสังคมมองว่าเขายังไม่เหมาะกับคุณเท่าไหร่ อาจจะต่างกันที่อายุ เขากับคุณอาจจะอายุต่างกัน อาจจะต่างกันที่โปรไฟล์ เช่น เอ่อ เขาอาจจะด้อยกว่าคุณในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานฐานะการศึกษาหรือใดๆนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไพ่บอกว่าการเข้ามาของคนคนนี้มันจะ แอนรู้สึกว่าเขาจะทลายกำแพงบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ The Lovers เขาจะเข้ามาทลายกำแพงบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะคะ และแอนว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีแรงฮึด ถึงแม้ว่าจะนานเขาจะรอ ถึงแม้ว่าดูแล้วเป็นไปไม่ได้เขาจะรอ เพราะว่าเขารู้สึกรักคุณจริงๆ เขารู้สึกชอบคุณจริงๆ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขาที่มีให้กัน หรืออาจจะเป็นคุณเองนะคะ ที่รู้สึกถึงแรงดึงดูดนี้ แล้วก็ไม่อยากจะยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่รู้สึกว่า มันต่างกันอะ มันไปกันไม่ได้ คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปกันได้หรอ คนอื่นอาจจะรู้สึกว่า เขาเด็กกว่าเรานะ เดี๋ยวเขาจะไปเจอคนอื่นหรือเปล่า หรือ เอ่อ เราเด็กกว่าเขานะ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า หรือ เฮ้ย มันต่างกันมากเลยนะ หน้าที่การงานการศึกษาอะไรต่างๆ ท่ามกลางปัญหาเหล่านี้ คุณกับเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะยอมแพ้อะค่ะ ไม่อยากที่จะปล่อยมือจากกันและกัน แล้วมันจะเป็นยังไงต่อเนี่ย อันนี้เป็นแค่ทิศทางแนวโน้มนะคะ อย่างที่บอกนะ ดูให้คร่าวๆก่อน เก้าดาบ โอเค ก็เข้าใจว่ามันจะ มันค่อนข้างที่จะต้องแรกๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยัง อาจจะยังไม่ได้เปิดตัวมากนัก บางคนอย่างที่บอกนะ ด้วยความต่างกัน หรือบางคู่คบกันในที่ทำงานน่ะ มันจะยังเปิดตัวไม่ได้มากนะ แล้วมันก็จะมีความเครียด มีความกังวลนะคะ มีความไม่แน่ใจต่างๆนานา แต่ว่าโอเค เห็นถึงความพยายาม เห็นถึงความพยายาม เห็นถึง ถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ ขอให้พูดคุยกันเยอะๆ เข้าใจกันนะคะ คนอื่นอาจจะยังไม่เข้าใจเราไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้คุณกับเขาสองคนเข้าใจกันก็พอ โอเคไหม อ่า ทีนี้ อย่างรวดเร็ว ไปถึงกองที่สองค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ อ่า ทีนี้มาดูกัน ขอดูหน่อย ความรักของคนที่เลือกกองที่สองค่ะ ในเดือนหน้านี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ความรักของคนที่เลือกกองที่สอง คนโสดกองที่สอง เดือนมิถุนายน ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกนะคะว่าคลิปแบบนี้ยังไงก็เป็น general reading อยู่ดีเนาะ แล้วก็ เอ่อ มีบางคน บอกว่าแอนพูดสั้นเกินไปนะคะ พูดให้ยาวกว่านี้หน่อยได้ไหม แอนก็อยากจะพยายามคงเอกลักษณ์ของการพูดน้อยๆของแอนไว้ หมายถึงว่าเราอยากจะพูดให้มันกระชับ พูดให้มัน เอาเนื้อเนื้อไปเลย แล้วคุณจะได้เข้าใจง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าแอนพูดน้อยเกินไปขออภัยด้วยนะ อ่า ทีนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ มาดูกันนะคะว่า อ่ะ เป็นยังไงบ้างคนที่เลือกกล่องที่สอง คิงถ้วย คิงเหรียญ ควีนดาบ โอเค แอนมองว่ามันจะ มันจะต้อง มันจะต้อง เอ่อ มีการ มีการตัดสินใจแล้วค่ะ นะคะ คุณอาจจะอยู่ ในความรักที่เขามี ช้อยส์ คุณอาจจะ เป็นตัวเลือกของเขา หรือในทางกลับกัน เขาอาจจะเป็นตัวเลือกของคุณ ทีนี้เนี่ย แน่นอนความสัมพันธ์เนี้ยไพ่ค่อนข้างชัดมากว่าเขามี เขามีคนที่ต้องให้ความสำคัญมากกว่าหนึ่งคน หรือเขามีคนอื่นที่ต้องให้ความสำคัญด้วย เขาไม่ได้มีแค่เราคนเดียว ทีนี้เนี่ยมันจะเกิดการตัดสินใจว่าจะเก็บ เก็บ <laughs> เก็บนะ ว่าจะเก็บใครไว้ ว่าจะปล่อยใครไปนะคะ แล้วเขาจะตัดสินใจยังไงอะ สำหรับความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าคนหนึ่งคนอย่างเงี้ย โอเค คือตัวเขาอะตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าอยากจะคบกับใคร เขารู้ดีอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือ เขาก็จะยังไม่ปล่อยอีกคนนะ เหมือนกับว่าเขาก็ยังพอใจที่จะมีอีกคนอยู่ในขณะที่ใจอะรู้แล้วล่ะว่าไม่ยังไงก็ไม่เลือกคนนี้นะคะ เหมือนกับ ยังไงก็ไม่เลือกเรา เขามีอีกคนหนึ่งแต่เขาก็จะไม่ปล่อยเรา หรือ เขาเลือกเราแต่เขาจะไม่ปล่อยอีกคนหนึ่งที่เขาคุยอยู่นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจไปแล้วนะไพ่กองเนี้ยนะคะ คนโสดความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามที่ยังไม่มีสถานะ เขาตัดสินใจแล้วนะ ณ เวลาเนี้ยคนคนนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลือกใคร แต่เขาปัญหาคือเขาจะยังไม่ปล่อยอีกคนนึงไป เขาเลือกเรา เขาก็จะไม่ปล่อยคนนั้น เขาเลือกคนนั้น เขาจะยังไม่ปล่อยเรา นะคะ เหมือนกับว่าก็จะแอบคบแอบคุยไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป มันจะมีคน move on แหละ จริง คือจะมีคนที่แบบ จะมีคนที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับการที่จะอยู่ตรงเนี้ย เหนื่อยกับการที่จะต้องตาม เหนื่อยกับการที่จะต้องง้อ เหนื่อยกับการที่จะต้อง เอ่อ ตอบคำถามของตัวเองในใจว่าเขารักเราบ้างไหม เขาแคร์เราหรือเปล่า เขาจะเอายังไงต่อนะคะ เอ่อ คือไม่ไหวแล้วที่จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาเลือกไม่ได้หรอก แต่มันจะมี ระหว่างคุณกับอีกคนนึงอะนะคะ คนที่ คนที่ คนที่เป็นต้นเหตุเนี่ยเขาจะไม่เลือก แต่ระหว่าง ช้อยส์ สอง ช้อยส์เนี่ย ระหว่างคุณกับอีกคนนึงเนี่ย จะมีใครคนใดคนหนึ่งตัดสินใจพอเดินออกไป ไม่เอาแล้วเสียเวลานะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงอีก โอเค แอนมองว่านะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ เขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เขายังต้องการที่จะมองไปเรื่อยๆ แล้วก็ สุดท้ายแล้วแอนว่าคนคนนี้จะไม่เหลือใคร เพราะว่าถึงแม้ว่าคนที่เป็นคนคุยก้าวออกไป นะคะ คนที่เขา คนที่ คนที่เขาไม่ได้เลือกตัดสินใจก้าวออกไป หรืออาจจะเป็นคนที่เขาเลือกนั่นแหละ แต่ตัดสินใจก้าวออกไปเหมือนกัน เพราะว่ารับไม่ได้ที่เขาเป็นแบบนี้ แอนมองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คนโสด คนที่เลือกกองที่สองค่ะ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่แล้วมีสถานะไม่ชัดเจนนะ แอนมองว่าการที่อยู่กับคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเสียเวลาเปล่าค่ะ เขาเป็นคนที่ใจคอโลเล แล้วก็ยัง ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครทั้งนั้น ยังอยู่ในสถานะของคนที่ยังมีความสุขกับการเป็นโสด หรือว่าการได้คุยกับคนนั้น เฟิร์สกับคนนี้ได้จีบคนโน้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะ แอน แอนว่า กองนี้เนี่ย ถ้าคุณรอไหวคุณรอ แต่ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเสียเวลาเปล่านะคะ ออกมาเถอะนะ อ่ะ ทีนี้คนที่เลือกกองที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูความรักของคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คนโสดกองที่สามค่ะ ความรักของพวกคุณในเดือนหน้านี้มีแนวโน้มที่จะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมนะว่ายังไงคลิปนี้ก็เป็น general reading อยู่ดีนะคะ แล้วก็ อ่า เรื่องของการที่มีบางคนบอกว่าแอนพูดสั้นไป พูดน้อยจังเลย พูดยาวๆหน่อยนะ ก็คือ อยากจะอธิบายว่าแอนพยายามนะคะ ที่จะพูดให้กระชับที่สุด พูดให้เอาแต่เนื้อไปเลยละกันนะ แล้วก็ให้พวกคุณได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องยืดยาวมากนะ ฟังเสร็จปุ๊บจะได้ไปดูคลิปอื่น ไปดูช่องอื่น ไป ทำอะไรต่อไปได้นะ ก็ใครที่คิดว่าแอนพูดสั้นเกินไปนะคะแอนขออภัยจริงๆนะทีนี้มาดูกันกลับมาที่กองที่สามของเราขอดูหน่อยค่ะความรักของคนโสดกองที่สาม ความรักของพวกคุณในเดือนหน้ามีแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง หกดาบ move on แล้วจ้ะ The Moon อืม ไพ่กองนี้คุณ move on ออกมาแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าไม่ไหวที่จะรอและเบื่อเหลือเกินคลุมเครืออยู่นั่นแหละ จะเอายังไงจะคบไม่คบจะจีบไม่จีบจะเลือกไม่เลือกเบื่อแล้วกับความดราม่านะคะถ้าเธอจะเป็นแบบนี้ก็อยู่คนเดียวไปเถอะนะคะฉันก็ไม่ทนแล้วเหมือนกันนะคะมันก็จะมีการ ไพ่กองที่สามเนี่ยคือไพ่ของคนที่ตัดสินใจที่จะ move on ตัดสินใจที่จะไปข้างหน้าตัดสินใจที่จะไม่อยากจะรอเบื่อที่จะรอและรอมานานมากแล้วหรืออาจจะเป็นการตัดสินใจว่าถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้เราเป็นคนเปลี่ยนเองอะไรแบบนี้ถ้าคุณคิดยืนยันที่จะเป็นแบบนี้โอเคงั้นเราไปเองอะไรแบบนี้ อ่ะทีนี้ ยังไงต่อ อ่าเดินออกมาแล้วนะคะก็คือฮอตเลยนะ อยากจะบอกว่าพอคุณตัดสินใจ move on ปุ๊บจะมีคนเข้ามาเลย เหมือนกับมันเป็นเรื่องของจักรวาลเขารอโอกาสนี้รอว่าเมื่อไหร่คุณจะตัดสินใจ เปลี่ยนชีวิตของตัวเองเปลี่ยนทางเดินของตัวเองสักทีเพื่อเขาจะได้ส่งคนใหม่เข้ามาให้นะคะพอโสดปุ๊บหรือว่าพอไม่ได้คุยกับคนคนนี้ปุ๊บพอคุณตัดสินใจ move on ปุ๊บฮอตเลยจ้ะ นะคะเป็นหนุ่มเนื้อหอมเป็นสาวเนื้อหอมมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาคุยนะคะมีตัวเลือกเข้ามาจนเครียดเลยแหละนะคะงงว่าเอ๊ะนี่มันอะไรนะคะ แล้วจะเป็นยังไงอีก The Emperor เห็นไหมอำนาจของการเลือก อำนาจของการได้เป็นผู้ตัดสินใจอำนาจของการได้เป็น ได้สัมผัสถึงการที่มีคนโน้นมาขายขนมจีบคนนี้มาขายขนมจีบนะคะเดือนหน้านี้เตรียมตัวเลยนะคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ถ้าคุณ move on ได้เมื่อไหร่นะรับรองนะคะว่าไม่ต้องกลัวว่า move on แล้วจะแบบเหงาเหงาคนเดียวไม่มีเวลาให้เหงาเลยจ้ะแต่มีแนวโน้มว่าคุณก็จะยังไม่เลือกใครนะ คุณก็จะยังไม่ไม่ใช่ว่าไม่เลือกใครหรอกไม่รีบถึงแม้จะมีตัวเลือกเข้ามามี choice เข้ามานะคะแต่ว่าคุณมีแนวโน้มที่จะยังไม่ค่อยรีบนักกับความสัมพันธ์ยังอยากที่จะค่อยๆดูไปก่อนค่อยๆเลือกไปก่อนนะคะเพราะว่าเข็ดละกับการที่จะต้องเข้าไปเป็นตัวเลือกของใครหรือว่าเข็ดละกับการที่จะต้องเจอความรักที่มันแบบ ไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้เนี่ยจะขอเป็นคนเลือกบ้างจะขอดูดีๆก่อนบ้างนะโอเคกองที่สามนะคะ หนุ่มฮอตสาวฮอตทั้งหลาย ทีนี้มาถึงกองที่สี่ค่ะ กองสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ อย่างที่บอกนะ คลิปแบบนี้ก็เป็น general reading ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่า แอนพูดน้อย คุณแอนพูดยาวๆหน่อยได้ไหม ทำไมพูดสั้นจังเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็น guideline เท่านั้นนะ แล้วก็แอนพยายามที่จะพูดให้มันกระชับ พูดให้สั้นนะคะ ให้คุณได้แต่เนื้อเนื้อไปเลย แล้วก็ พยายามให้คุณฟังแล้วเข้าใจง่าย ฟังแล้วตีความง่ายๆ เพื่อที่คุณจะได้มีเวลาไปดูคลิปของ channel ต่างๆต่อไป หรือว่าได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นต่อไปอะไรอย่างนี้นะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้า ถ้าใครที่รู้สึกว่าแอนพูดสั้นไปนะ แอน <laughs> ขออภัยจริงๆนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ อ่า ทีนี้ ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของคนโสดคนที่เลือกกองที่สี่ในเดือนมิถุนายนเป็นยังไงบ้างดูหน่อยสิ หกดาบไปไหน อ่ะ มีคนตัดสินใจที่จะ move on อีกกองหนึ่งแล้ว เป็นอีกกองหนึ่งที่ move on แล้ว แต่ว่ากองเนี้ยนะคะ คือ ไม่ใช่ move on เพราะว่าเขาไม่ชัดเจน แต่รู้สึกว่า อ่า เป็นกองที่ คุณอาจจะชอบใครคนหนึ่งมากๆ พยายามที่จะทำเพื่อเขามากๆ อยากที่จะ อยากที่จะให้เขา คือไปกองเหมือนกับว่าไปชอบเขาว่าเราเป็นโสด แล้วเราแต่ว่าตัวโสดแต่ใจไม่โสด เรามีคนคนหนึ่งที่เราชอบอยู่แหละ แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบเรา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณพยายาม บางคนพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเอง ให้สวยขึ้น ให้หล่อขึ้น ให้เก่งขึ้น ให้ดีขึ้น อยากที่จะได้เข้าไปอยู่ในสายตาของคนคนนี้ คนที่เราชอบอะ แต่คุณรู้สึกว่า เรามาไกลจากการที่เป็นตัวเองมากเกินไปแล้วอะนะคะ ณ วันนี้เราพยายามมากจนเราเหนื่อย แล้วคุณรู้สึกว่า โอเค ถ้าเขารู้สึกว่าเรายังไม่ใช่ คุณอยากจะพอละ อืม คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมัน มันเหนื่อยเปล่าอะค่ะ สิ่งที่คุณทำมันไม่มีประโยชน์ นี่เราทำอะไรอยู่นะคะ พอกลับมาถามตัวเอง พอกลับมาคุยกับตัวเองแล้วรู้สึกว่า เออ ถ้ามันไม่ใช่เราไม่ฝืนไหม เนี่ย ถ้ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วอะ เราเหนื่อยเปล่านะเนี่ย เราไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นดีกว่าไหม รักคนที่เขารักเราหรือหาคนที่เขารักเรามากกว่านี้ดีกว่าไหม ใจอะยังลืมเขาไม่ได้นะเนี่ย ใจอะยังถอนตัวจากการที่เราชอบคนคนนี้ไม่ได้หรอก แต่ว่าเหมือนกับเหตุผลมันเอาชนะอารมณ์อะค่ะ นะคะ คุณรู้สึกว่าโอเคยังไม่ลืมหรอก แต่ว่าก็จะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วจะเป็นยังไงอีก โอ้โอ เขามีแนวโน้มว่า พอคุณจะไปเขามีท่าทีว่าจะรั้งอ่ะ อืม กลายเป็นว่าคนคนนี้นะคะ พอคุณตอนที่คุณจีบเขาอยู่ ตอนที่คุณชอบเขาอยู่ หรือตอนที่คุณพยายามทำเพื่อเขาอยู่อ่ะ เขา เขาไม่ค่อยเห็นค่าหรอก เขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยรู้สึกอะไร หรือเขาไม่ได้แสดงออกอะไร แต่พอคุณจะไปอ่ะ เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่อยากจะเสียคุณไป คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขา เขาสำคัญกับใครสักคน หรือเขามีค่านะคะ แต่ถามว่าการที่เขารั้งเราไว้อะ แล้วเขาจะคบกับเราไหม แอนมองว่าเขาก็ยังไม่คบหรอก เนี่ยเห็นไหม เขารั้งเราไว้ก็เพื่อที่จะรู้สึกว่าอยากจะมีใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกเราอยู่ดีอะ ยังคง อืม ยังคงอยู่ในช่วงของการมองหานะคะ ยังคงอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แต่เอาอย่างนี้ละกัน ถ้า ถ้ายังไงนะคะ มันเป็นการตัดสินใจของคนที่เลือกกองที่สาม เอาอย่างนี้ ถ้าคุณอยากจะกลับมาหาคนคนนี้นะคะ แอนก็ต้องบอกตามตรงว่าจากไพ่เนี่ย เขาจะยังให้สถานะกับคุณไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ แต่มีแนวโน้มว่าเขาจะ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น แต่เขาจะยังไม่ให้สถานะกับเรา ทีนี้ถ้าคุณโอเคกับตรงนี้คุณกลับไปได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะทำตามความตั้งใจเดิม คือ move on ออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ก็สามารถทำได้ไปเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกันนะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับทั้งสี่กองนะคะ ย้ำว่าเป็น general reading เหมือนเดิมทั้งหมดนะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ